สวัสดีครับ พบกับ sportlism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงกีฬาหมัดหมัดมวยมวยที่มีประเด็นก่อนหน้านี้เช่นเดียวกับทางวอลเลย์บอลนั่นก็คือมวยสากลสมัครเล่นที่แข่งในโอลิมปิก แล้วก็มีคนที่มีความคลุมเครืออยู่ 2 คนก็คืออีมานเคลิฟแล้วก็คนนี้ครับหลินยู่ถิงหรือหลินอี้ถิง ซึ่งทั้งสองคนได้เหรียญทองครับคือตอนนี้จะมีการแข่งขัน World Boxing ซึ่งจัดโดยทาง World Boxing เลยเป็นการแข่งขันมวยสากลสมัครเล่นชิงแชมป์โลกที่ลิเวอร์พูลประเทศอังกฤษ แล้วก็มีประเด็นที่น่าสนใจคือเขาออกกฎระเบียบเลยนะครับเป็น mandatory เลยว่าจะต้องมีการตรวจเพศ ซึ่งดูแล้วในเบื้องต้นเนี่ยเหมือนกับว่าให้ทางฝั่งประเทศนักมวยของแต่ละประเทศที่จะแข่งเนี่ยให้ส่งหลักฐานการตรวจเพศมาให้ส่งหลักฐานนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยก็ควรจะเป็นทางฝ่ายจัดที่ตรวจ แต่ว่าจากเนื้อหาของข่าวของหลินยี่ถิงเนี่ยเหมือนกับว่าเขาก็ตรวจที่ของเขาแล้วเขาก็ส่งเอกสารการตรวจเพศที่จำเป็นไป แต่ว่าสุดท้ายไม่ได้รับการตอบรับนะครับทำให้เจ้าตัวกลัวว่าถ้าเกิดว่าเดินทางไปแล้วไม่ได้แข่งเนี่ยก็มันจะเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าเสียเที่ยวมันไม่มีอะไรการันตี เจ้าตัวก็เลยตอนนี้ถอนตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับเรียกว่าตามรอย Bich Tuyen เลยที่เป็นรายการระดับชิงแชมป์โลกเหมือนกันเพราะ Bich Tuyen ก่อนหน้านี้ก็ถอนตัวจากการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก ส่วนคนนี้ครับหลินยี่ถิง ซึ่งจริงๆแล้วเป็นขวัญใจชาวไต้หวันนะครับเขาก็ได้เหรียญทองด้วย แล้วทางไต้หวันเนี่ยก็คือชื่นชมแหละ คือใครได้เหรียญทองหรืออะไรเงี้ยก็ต้องชื่นชมอยู่แล้ว แล้วมันไม่มีหลักฐาน ถ้าไม่มีหลักฐานก็ต้องว่ากันตามนั้นว่าอาจจะยังไม่ใช่สิ่งที่เป็นอย่างที่หลายคนสงสัย ซึ่งแน่นอนครับหลินยี่ถิงทำแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเจอกระแสตีกลับหรือว่าอะไรหรือไม่ แต่ว่าเขาก็ให้เหตุผลตามนี้นะครับว่ามันไม่มีอะไรการันตี จากข่าวนะครับของทางไต้หวันเองแล้วก็ทางของข่าวต่างประเทศของสำนักข่าวพวกในตะวันตกหรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ได้พูดถึงการถอนตัวนะครับ โดยเฉพาะของทางไต้หวันเนี่ยตอนนี้ทางหลินวี่ถิงก็ตกเป็นประเด็นที่พูดถึงแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเพศสภาพ เพราะว่าเธอเนี่ยไม่ได้ไปเข้าร่วมแข่งขัน ซึ่งเธอก็ได้ให้เหตุผลว่า ทางสมาคมมวยเนี่ยได้สมาคมมวยไต้หวันนะครับ ได้ส่งผลตรวจที่จะเป็นทั้งหมดให้ World Boxing ไปแล้ว แต่อีกฝ่ายไม่ตอบกลับว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีหรือไม่ทำให้หลินตัดสินใจถอนตัว เพราะไม่อยากเดินทางไปถึงสถานที่แข่งขันโดยที่ไม่มีอะไรรับประกันว่าจะสามารถเข้าร่วมได้หรือเปล่า แน่นอนนะครับ กรณีหลินอี้ถิงกับอีมานเคลิฟนี่ลักษณะเดียวกันเลย เพราะว่าก็มีความคลุมเครือแล้วจริง ๆ แล้วสองเนี้ยเป็นสองคนที่ไอบ้าเขาได้บอกว่าไม่ผ่านการตรวจนะครับ เพราะตอนนั้นเนี่ยการแข่งขันมวยชิงแชมป์โลกก็ตรวจ จัดโดยไอบ้าแต่ตอนนี้เปลี่ยนองค์กรแล้วก็เป็นองค์กร World Boxing แต่ปรากฏว่าทาง IOC หรือทางคณะกรรมการโอลิมปิกสากลเนี่ยได้ให้ทั้งสองคนอนุญาตชกในปารีส 2024 ซึ่งปรากฏว่าทั้งคู่ได้เหรียญทอง ไม่รู้ใครจะสู้นะครับอย่างกรณีหลินอุ้ยถิงเนี่ยอาจจะดูหมัดไม่หนักนะครับก็คือเล่นเน้นไวเป็นหลักก็ยิ่งทำให้น่าสงสัยนะครับว่าอาจจะแบบทำเป็นต่อยเบาๆหรือไม่ถ้าเกิดว่าไม่มีประเด็นก็อีกเรื่องหนึ่งถ้ามีประเด็นหลายคนก็สงสัยว่าจะออกมาหนักกว่านี้ก็ได้นะหนักกว่านี้ก็ได้แล้วก็อาจจะทำเป็นแบบว่องไวแล้วก็เบาๆต่อยเบาๆเพราะว่าอย่างเคลิปเนี่ยจะมีบางนัดเธอต่อยหนักดังปึกนะครับจนทางคู่ต่อสู้เนี่ยขอยอมแพ้หลังจากนั้นเนี่ยเธอเหมือนพยายามออมกำลังไว้อาจจะมีหนักเป็นบางหมัดอย่างที่นักกีฬาของเราโดนเนี่ยอย่างจันแจ่มเนี่ยผมสังเกตว่า พอทางจันแจ่มบุกมากๆนะครับบุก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 เนี่ยเธอก็มีจัดหนักๆเหมือนกันแต่เธอเนี่ยจะพยายามออมไม่ใส่หนักมากอาจจะเป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมก็ได้เพราะว่าเราเนี่ยก็เป็นคนไทยเราก็ต้องเชียร์ไทยเราอาจจะอคตินะครับแต่ผมสังเกตว่ามันมีอย่างจริงมีลูกที่หนักๆแล้วก็มีลูกที่เบาๆอะไรประมาณนี้ทั้งสองคนก็น่าสงสัยนะครับยิ่งแบบนี้หลินวิถิงก็ยิ่งน่าสงสัยคือจากถ้าดูจากข่าวแต่ละข่าวอย่างข่าวต่างประเทศอย่างเช่นข่าวของทาง NBC หรือข่าวทางไทเปไทม์อะไรเนี้ย เห็นได้ชัดนะครับว่าการตรวจเนี่ยเห็นว่าใช้การตรวจแบบ SRY ซึ่งเป็นการตรวจหาคนที่กำกวมหรืออะไรประมาณนี้แหละแล้วก็ให้ทาง ฝั่งของนักกีฬาที่จะแข่งเนี่ยตรวจเองไปตรวจที่โรงพยาบาลหรือว่าอะไรประมาณนี้ซึ่งแน่นอนนะครับว่าก็อาจจะสะดวกแล้วก็ไม่รู้ว่ายังไงนะครับพอส่งไปปุ๊บปรากฏว่าทาง World Boxing ไม่ได้ส่งผลกลับมา ขออภัยครับไม่ใช่ SRY test PCR test PCR test นี่จะใช้กับทางมวยนะครับส่วน SRY test เนี่ยจะใช้กับกรีฑาซึ่งแน่นอนว่าแต่ละองค์กรเห็นไหมครับว่าเขาเริ่มมีความเคลื่อนไหวแล้วซึ่งทางหลินยู่ถิงก็คงจะตรวจ PCR test ที่โรงพยาบาลในไต้หวันแหละแล้วก็ส่งผลไปแล้วค่าหรืออะไรเป็นยังไงเนี่ยก็มันอาจจะมีอะไรนัยยะว่าเป็นไปได้ไหมว่า World Boxing ส่งผลมาแล้วว่าไม่ได้เข้าร่วม <laughs> หลินยู่ถิงก็เลยไม่ได้เข้าร่วมหรือว่าอะไรเลยแต่ว่าออกมาให้สัมภาษณ์ประมาณนี้ก็คือทางสมาคม ทางสมาคมมวยของไต้หวันออกมาสัมภาษณ์ให้สัมภาษณ์ประมาณนี้เขาอาจจะ กลัวจะเสียภาพลักษณ์หรือเปล่าหรืออาจจะยังไม่ได้ส่งผลตอบกลับมาจริงๆก็มีความเป็นไปได้แต่ว่ามันก็จะคล้ายๆกับทางสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามที่ไม่ยอมแถลงอะไรอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับกรณีของดังที่หองนะครับก็คือทาง FIVB เนี่ยเขารายงานทางสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามคือแจ้งให้ทราบว่าละแต่กรณี World Boxing เนี่ยไม่รู้ว่าตอบกลับหรือยัง <laughs> อาจจะตอบกลับไปแล้วแต่ว่าทางตัว สมาคมมวยไต้หวันเนี่ยไม่กล้าพูดหรืออาจจะยังไม่ตอบจริงๆก็ได้ แต่แน่นอนนะครับว่าประเด็นนี้ก็ทำให้ชาวไต้หวันพูดถึงแหละเพราะว่าจริงๆคนไต้หวันนะเป็นคนที่ก็คือมีการศึกษาแล้วก็มีความยุติธรรมหรือว่าอะไรในใจกรณีหลินอุ้ยถิงเนี่ยอาจจะดูก็คือดูหน้าตาก็เป็นคนหน้าตาดีนะครับออกจะแนวดูทอมๆอาจจะไม่ถึงกับว่าดูผู้ชายจ๋าแบบเคลิปนี่ชัดเจนแต่ถ้าเกิดว่าเราดูภาพรวมดูร่างกายของหลินอุ้ยถิงเนี่ยก็คือแมนเลยนะครับหุ่นดีอะไรดีก็เหมือนแบบว่าเป็นหนุ่มหล่อ เนี่ยครับ อย่างรูปนี้นี่คือมันแบบว่าเส้นเลือดมันขึ้นชัดเกินไปนะครับ ตรงบริเวณกล้ามเนื้อ ตรง biceps หรือ triceps อะไรเนี้ยนี่มันไม่ใช่กล้ามเนื้อผู้หญิง เพราะผู้หญิงเนี่ยต่อให้แข็งแรงหรืออะไรแบบกล้ามก็คงจะไม่ขนาดนี้ แล้วดูขานะครับ ขานี่ยังดูเหมือนผู้ชายมาก แต่หน้าตานี่อาจจะดูละมุนนิดนึง ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟัง ใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ